สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้เรามีมือของผู้ชายอายุ หกสิบแปด ปีนะครับ พร้อมกับคำถามนะครับที่ได้ถามมาก็คือ บั้นปลายชีวิตจะสบายมีทรัพย์สินเงินทองไหม พอจะมีโชคลาภบ้างไหม อยากจะทำธุรกิจจะไปได้ไหม อันนี้ก็คือ สาม ข้อที่ถามนะครับ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ลายมือเนาะแล้วก็มาตอบคำถาม รวมไปถึงอาจจะขยายความต่างๆนะครับด้วย จักรราศีอีกทีนึงเพื่อให้ได้รายละเอียดที่ครอบคลุมมากขึ้นเนาะ อันดับแรกนะครับเรามาดูมือกันก่อน ลักษณะมือนี้นะจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาจะมีลักษณะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย แล้วก็ ลักษณะค่อนข้างสั้นนะครับ สี่เหลี่ยมที่ดูสั้น บอกถึงมือของนักปฏิบัตินะครับ คนที่ชอบลงมือทำนะ แล้วก็ข้อเด่นคือจะเป็นคนที่ อยู่ใน กรอบแนวคิดวิธีการคิดกระบวนการคิดแบบเดิมๆนะครับ เรียกได้ว่าอาศัยประสบการณ์เป็นหลักนะ เพราะฉะนั้น โดยพื้นฐานจะเป็นคนที่ชอบลงมือทำลงมือปฏิบัติ เมื่อเจออะไรที่ผิดพลาดถึงจะค่อยๆแก้ไปนะครับ การใช้ชีวิตเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้วางแผนแล้วค่อยทำไปเพื่อให้ถึงเป้าหมายนะ แต่จะเป็นการลองทดลองทำไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้เอง ตัวของเล็บมือนะก็บอกถึงว่าเป็นคนที่ มีจิตใจนะครับ จิตใจที่ ตั้งมั่นนะ ในระดับที่พอสมควรนะเนื่องมาจากนะครับ เล็บ ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กนะกลางๆ อันนี้ก็ถึงว่าเรื่องของจิตสมาธิความสงบพวกนี้ก็จะอยู่ในระดับกลางๆ ไม่มากไม่น้อยพอดีพอดี เวลาทำงานต่างๆเนี่ยก็จะจดจ่อได้ระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีการพักเบรกแล้วกลับมาต่อใหม่ ไม่สามารถทำอะไรยาวๆเรื่อยๆได้นะ นอกจากนี้เองนะครับ ลักษณะของนิ้วมือจะเห็นนะครับว่านิ้วมือเนี่ยมีความห่างเล็กน้อยนะ ไม่ได้ชิดแล้วก็ไม่ได้ห่างมาก ตรงนี้ บอกถึงว่าการคิดการตัดสินใจนะครับ ก็มักจะคิดเผื่อคนอื่นด้วย จะทำอะไรก็ยังแคร์ความคิดความรู้สึกของคนอื่น แล้วก็ตัวของนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะ ชิดกันมากนะครับ บอกถึงจิตใจนะครับ ที่ไม่เด็ดเดี่ยว ไม่ ไม่เด็ดเดี่ยว ไม่กล้าแข็งนะ เพราะฉะนั้น เวลาจะทำอะไรนะครับ ก็จะควบคุมตัวเองได้ไม่เต็มร้อยนะ อาจจะมีอะไรมาทำให้รู้สึกไขว้เขว แล้วก็ออกจากทางนะที่ต้องเดินต้องทำก็มีมีโอกาสครับที่จะ ทำงานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยได้ไม่เต็มที่เนาะพูดถึง สำหรับพื้นผิวหลังมือนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะในความเรื่องในเรื่องของความละเอียดความชัดเจนความรอบคอบนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเห็นว่าตัวของนิ้วนะครับจะดูมีข้ออยู่นะอ่าข้ออาจจะไม่เด่นเท่าไหร่แต่มีนะครับตรงนี้แสดงถึงนะครับคนที่มีแนวความคิดนะ เป็นนักปรัชญาเบาๆนะมักจะเชื่อในความคิดของตัวเองจะมีเหตุผลสนับสนุนในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะไปเปลี่ยนใจในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ย มันจะเปลี่ยนได้ยากยกเว้นว่าเขาไปเจอในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เขารับรู้ว่าเออสิ่งที่เชื่อมาเนี่ยมันไม่ใช่นะเขาถึงจะเปลี่ยนเองนะครับ ต่อไปไปดูหน้ามือนะ สำหรับหน้ามือนะครับจะเห็นครับว่า ตัวของฝ่ามือกับนิ้วนะครับ ฝ่ามือกับนิ้ว นะ ฝ่ามือกับนิ้วจะเห็นได้ว่าฝ่ามือจะยาวกว่านิ้วนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้นะจะบอกย้ำลงไปอีกนะครับว่าโดยพื้นฐานจะเป็นคนที่ชอบลงมือทำเนาะ มากกว่าคิดวางแผน ตัวของนิ้วก้อยนะครับก็ถือว่าสูงอยู่ในระดับปกติก็เป็นคนที่มีความฉลาดนะครับ มีไหวพริบปฏิภาณในการพูดคุยสื่อสารหาประโยชน์ต่างๆเนี่ยในระดับกลางๆนะ ตัวของนิ้วหัวแม่มือสังเกตนะครับจะมีความแข็งอยู่ อ่าแข็งตรงเลย ในลักษณะนี้นะจะมองถึงเรื่องของ จิตใจนะครับเป็น แม้ว่านะจะไม่ไม่ใช่จิตใจของคนที่เข้มแข็งควบคุมตัวเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการแสดงออกในการเข้าสังคมในการพูดคุยหรือว่าสื่อสาร เรียกว่าปฏิสัมพันธ์นะกับคนรอบข้างเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไร แสดงออกแบบ ก้าวแกร่งอ่าก้าวแกร่งกล้าแข็ง คือไม่อ่อนโยนอ่ะ ถ้าคิดแบบนี้ก็จะพูดแบบนี้แสดงออกแบบนี้ โดยที่ว่าไม่ได้คำนึงว่าเออคนอื่นเขาจะรู้สึกไม่ดีนะ เขามองเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือความจริงนะ แต่ว่าไม่ได้มองว่าความจริงเนี้ยมันทำให้คนอื่นรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่ใช่อันนี้เขาอาจจะไม่ได้มองตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้ามองตรงนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ สามารถบอกได้ว่านะ เจ้าของมือนี้อาจจะไม่เหมาะกับงานค้าขายโดยเฉพาะงาน ที่ต้องไปคอย entertain นะครับไปคอย take care ดูแลใครเนี่ยอันนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเจ้าของมือนี้ละ ต่อไปนะครับ เมื่อดูซ้ายมือกับขวามือนะ จะเห็นนะครับว่าส่วนที่ต่างกันจริงๆเลย ก็จะมีแค่เนินศุกร์นะครับ เนินศุกร์มือซ้ายเนี่ยเด่นมาก แต่มือขวาเนี่ย ก็จะลดน้อยลงไปหน่อย ส่วนเนินอื่นๆก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่เห็นความต่าง โอเค ซึ่ง ในจุดนี้นะ ก็สามารถมองได้ว่านะครับ โดยพื้นฐานชีวิตนะครับ เจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตั้งแต่วัยเด็ก แต่เมื่อสูงอายุขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กยิ่งอายุเยอะขึ้นไปเท่าไหร่ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ความแข็งแรงเนี่ยก็จะลดทอนลงไปนะ อันนั้นก็เป็นธรรมดาเนาะ อ่า โอเค สำหรับ ฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ ก็เรียบร้อย ต่อไปเราจะวิเคราะห์นะ รายละเอียดในมือโดยใช้มือซ้ายเป็นเกณฑ์นะครับ มือซ้ายเป็นเกณฑ์ เพราะว่า ซ้ายขวาอย่างที่บอกนะครับ มันใกล้เคียงกัน อ่า สำหรับในมือนี้นะ ในฝ่ามือสิ่งที่เราพบเจอก็คือ เนินสุกเด่นมากนะครับ แสดงถึงเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะ แล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ย ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ อาจจะมีปัญหาหรือว่า เรื่องความไม่เข้าใจหรือว่า เรื่องราวอะไรที่มันส่งผลเสียหายบ้างก็เล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อันนี้ก็ถือว่าจะให้เนินครอบครัวนะครับ เต็มเลยเนินสุข ให้เก้าเต็มสิบ เนินจันทร์นะ จากการมองก็จะเห็นได้ว่าเนินจันทร์นะครับ ก็จะมีความสมบูรณ์ในระดับที่ใช้ได้นะ เป็นคนที่มีความคิดความละเอียดรอบคอบ แล้วก็มีเหตุมีผลพูดคุยกันได้นะครับ เนินอังคารสูงเป็นอย่างไรอ่าความรับผิดชอบนะครับ ความรับผิดชอบความขยันขันแข็งต่อหน้าที่การงาน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับ ใช้ได้ เนินอังคารสูงเป็นเรื่องของความ กล้านะ ก็เป็นคนที่กล้ามากนะครับ ถ้าอยากจะทำเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องทำ ทำได้ สามารถทำก่อน มีผลลัพธ์ยังไงค่อยว่ากันทีหลังเนาะ ต่อไปก็คือเนินพฤหัสนะครับ ก็บอกถึงว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะ มีความอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ เนินเสาร์นะ เนินเสาร์ตรงนี้ อาจจะลดทอนลงไปหน่อยในเรื่องของ ความละเอียดรอบคอบความใส่ใจนะครับ อันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยนัก เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่าความสมบูรณ์เนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นเรื่องของความละเอียดรอบคอบ ความใส่ใจ ตรงนี้ก็จะลดน้อยลงไป ต่อไปก็คือเนินอาทิตย์นะครับ สำหรับเนินอาทิตย์เองเนี่ยจะมีพื้นที่ยุบไปเล็กน้อยนะ ก็บอกถึงเกณฑ์ของโชคลาภนะครับ คำว่าโชคลาภเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากสภาวะแวดล้อมของเราส่วนหนึ่งนะ เราทำเองได้ส่วนหนึ่ง แต่โดยส่วนใหญ่น้ำหนักจะมาจากข้างนอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเปิดร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง เราขายของไปเรื่อยๆเนาะ เราไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรเลย มันก็จะมีลูกค้าที่มาซื้อเราแล้วก็ไปบอกต่อใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเนินอาทิตย์ดีเนี่ย เขาก็จะบอกต่อบอกต่อบอกต่อจนเราเป็นที่รู้จักเอง แต่ถ้าเกิดเนินอาทิตย์ไม่ดีเนี่ย ก็จะบอกบ้างไม่บอกบ้างอันเนี้ย อันนี้ก็คือเรื่องของโชค โชคลาภเป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของชื่อเสียงการยอมรับการเป็นที่รู้จักรวมไปถึงความน่าเชื่อถือในมือนี้นะครับ ก็พอใช้ สุดท้ายก็คือเนินพุธนะครับ สำหรับเนินพุธในมือนี้ก็ไม่สูงไม่ต่ำนะ ถือว่ากลางๆ ก็บอกถึงว่าเป็นคนที่มีความคิด การตัดสินใจ การพูดคุยอะไรพวกนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ โดยสรุปรวมนะในมือนี้เนินก็อยู่ที่ประมาณ แปด นะ แปด เต็มสิบ ก็ต้องบอกว่าคุณภาพเนินใช้ได้นะครับ ไม่เสียหาย เป็นพื้นฐานที่ดี ต่อไปลองไปดูเส้นกันนะ สำหรับเส้นในมือนะครับ เส้นชีวิตเส้นแรก จะเห็นนะครับว่าตอนต้นเส้นนะ มีลักษณะเป็นเกาะใหญ่ ติดกับเส้นสมอง ตรงนี้จะบอกถึงความลำบากนะครับ ความลำบากอาจจะต้อง ในวัยเด็กจนถึงช่วงวัยรุ่น สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย ก็ต้องบอกว่าชีวิตอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่จะต้องต่อสู้กันมานะครับ แต่ว่าในมือนี้มีจุดเด่นนะ ก็คือ จะเห็นนะว่ามีเส้นลากจากเส้นชีวิตเนี่ยขึ้นมาบนเนินพฤหัสเห็นไหมครับ ตรงจุดนี้นะบอกถึงคนที่มีความคิดอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตของตัวเอง ให้เจริญก้าวหน้าให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็จะไปเสริมให้เนินพฤหัสเนี่ยมันดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือ เรียกได้ว่าถ้าเกิดมาจนเนี่ยฉันต้องรวยให้ได้นะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีหน้ามีตาในท้องถิ่นนะ อ่า ตรงนี้ เรียกได้ว่ามีฐานะดีกว่าในวัยเด็กแน่นอนถ้ามองตามนี้ เพราะว่าเป็นคนที่มีความคิดอยากจะผลักดันพัฒนาชีวิตตัวเอง เมื่อพ้นสภาวะของวัยรุ่นเนาะประมาณ ยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยชีวิตก็จะดูสะดวกสบายมากขึ้น มีความราบรื่นมากขึ้นนะครับ สำหรับเส้นชีวิตตรงนี้จะให้แปดไว้ก่อนนะครับ ต่อไปคือเส้นสมอง เส้นสมองนะก็เกิดจากเส้นชีวิตนะในจุดเดียวกันนี้มีความโค้งพอสมควรนะไม่ได้แข็งทีเดียว ตอนปลายแตกแยกออกแล้วก็มีเส้นตวัดขึ้นนะครับ รวมไปถึงมีเกาะในเส้นสมองด้วย ตรงนี้ก็บอกถึงนะครับ เรื่องของความคิดการตัดสินใจโดยพื้นฐานเนี่ย เรื่องของความคิดการกระทำการตัดสินใจเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉลาดแบบ ฉลาดมากหรือว่าทำแล้วถูกต้องเสมอ มักจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นจากการตัดสินใจอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่า จะมีข้อดีก็คือเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือข้อดีนะ ส่วนในข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของ เป็นคนที่มีความลังเลนะครับ ในความคิดของตัวเองนะ การที่คิดอยากจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ยังมีความลังเลอยู่นะ แม้ว่าจะมีความกล้าเนี่ย แต่ก็ยังเลว่าจะทำอะไรดีแบบไหนดี อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในเรื่องของความคิดนะครับ นอกจากนี้เองตัวของเส้นที่ตวัดขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ จะบอกถึงลักษณะของการ เห็นคุณค่านะครับ ความสำคัญของเงิน เรียกได้ว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมองถึงว่า พื้นฐานก็จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงิน นะครับ สำหรับเส้นสมองตรงนี้จะให้เจ็ดนะ เพราะว่ามีเกาะเยอะนะครับ มีเกาะเยอะเกาะใหญ่ คุณภาพของเส้นสมองก็จะลดลงไป ต่อไปคือเส้นใจอ่าเส้นใจนะครับ ตอนต้นมีลักษณะหางศรนะครับ หรือว่าเครื่องหมายรากไม้นะ แสดงถึงความยุ่งยากในจิตใจ ในความยุ่งยากเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเนาะ อาจจะมีเรื่องมากระทบใจ รบกวนใจ เป็นคนที่คิดมากนะครับ แต่ในแง่ดีนะ มันก็จะบอกถึงคนที่คิดมากคิดเยอะเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนที่รู้จักคิด รู้จักใช้สมองนะครับ จุดต่อไปก็คือตัวของเส้นนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของเส้นเนี่ยจะเหมือนเส้นซ้อนๆทับกันไปนะ ในลักษณะนี้ อ่า ไม่ใช่เส้นเดียวนะครับที่ลากไปเลย แต่เป็นเหมือนเส้นซ้อนๆทับกันไปตรงนี้ แล้วก็ตอนปลายจะมีเส้นที่ตกลงมาอย่างนี้นะครับ บอกถึงอะไร บอกถึงจิตใจนะครับ ที่เป็นคนที่มักจะกังวลนะครับ มักจะคิด มีเรื่องเข้ามาให้คิดได้ง่าย แล้วก็มักไปจดจ่อกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นอยู่เสมอๆ ส่งผลให้เป็นคนคิดมาก วิตกกังวลง่ายนะ นอกจากนี้เองนะครับ ตอนปลายเส้นตรงนี้จะบอกถึงลักษณะของคนที่รักใครรักจริงนะ ชอบใครชอบจริง ทุ่มเทให้หมดตัว แต่ถ้าเกิดหมดรักแล้วหรือไม่ชอบแล้ว อันนั้นก็ว่ากันไป เนาะ สำหรับเส้นใจนะครับ ในมือนี้ ถึงแม้ว่าจะมีเส้นเหมือนจะไม่ต่อเนื่องนะ แต่ว่าจังหวะเขามาซ้อนกันหมด แล้วก็ไม่ได้มีเกาะเลย เพราะฉะนั้นคุณภาพของเส้นนะ จะลดเหลือแค่แปดก็พอนะครับ ก็คือกลางๆ ต่อไปคือเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนาจะเห็นนะครับว่ามีมาจากเนินจันทร์เล็กน้อยนะ แล้วก็ตรงขึ้นไป ชนเส้นชีวิต อ๋อ ชนเส้นสมองนะครับ ชนเส้นสมอง แล้วก็จะมีเส้นพุธเข้ามาสัมผัส เส้นพุธนี้ก็จะเกิดลักษณะของขาดต่อมาเรื่อยๆเนาะ มีเส้นอาทิตย์เข้ามานะครับ อ่า ลักษณะนี้ อ่า ประมาณนี้ โอเค ก็จะเห็นนะครับว่าเส้นวาสนาเนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวไปจนสุดเนาะ มันจะมีเส้นที่เกิดขึ้นตอนต้นเนี่ย จากเนินจันทร์เนี่ยขึ้นมาสุดแค่เส้นสมอง แสดงถึงว่าในช่วงวัยรุ่นนะครับ จน จนถึง สามสิบ นะ โดยประมาณนะ จนถึง สามสิบ การใช้ชีวิต การเริ่มต้นต่อสู้ชีวิตเนี่ย ก็ต้องบอกว่าลำบากเหนื่อยสู้นะครับ ลำบากเหนื่อยสู้ แต่ว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยให้โอกาสนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ช่วยแบบเต็มร้อยนะ แต่ก็มีคนคอยช่วยเหลือให้โอกาส ให้เขามีโอกาสได้ทำได้สร้างนะครับ แล้วก็ในช่วงก่อน สามสิบ เนี่ย สิ่งที่ทำ สิ่งที่สร้างมานะ จะไม่มีความต่อเนื่องนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยน อาจจะมีการยกเลิก หยุดไปสร้างสิ่งใหม่หลังอายุ สามสิบ นะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็บอกได้ว่านะครับ การเงินนะ การเงินการงานก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็สามารถหาเงินได้เรื่อยๆนะ นะก็ต้องบอกว่าการเงินมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าในลักษณะของมือเส้นที่บอกเนี่ยครับ จุดนี้จะบอกได้ว่ามีเงินเหลือเก็บน้อยนะครับ เรียกได้ว่าได้มาก็หมุนผันออกไปหมด มีเหตุให้ต้องใช้หมดนะ แล้วก็ในตัวของเส้นพุทธตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ เส้นพุทธเนี่ยจะไม่เป็นเส้นเดียวนะ จะขึ้นมาแล้วก็ต่อกันไปในลักษณะนี้ แสดงถึงสภาวะของการเงินนะครับ ที่มามาหยุดหยุดมามาหยุดหยุด แต่ในจุดนี้เองก็สามารถบอกได้ว่าเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะครับ รู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไขเอาตัวรอด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนั่นเอง อ่าโดยรวมๆนะครับ เส้นวาสนาในมือนี้นะ ก็ ให้ที่แปดเนาะอ่า โดยรวมๆนะครับทั้งเส้นทั้งเนินในมือได้แปดเต็มสิบนะครับ ในเกณฑ์นี้ก็บอกได้ว่านะ เรื่องของฐานะหลักฐานบ้านช่องนะครับความเป็นอยู่ เป็นชีวิตของคนที่ไม่ลำบากนะไม่ลำบาก เป็นคนที่มีอยู่มีกินนะไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับก็อย่างน้อยๆก็คืออยู่ในระดับกลางในสังคมนี้เนาะ นะ ทีนี้นะครับสำหรับเนินในมือเส้นที่น่าสนใจนะ เราลองมาดูนะจุดที่น่าสนใจในมือนี้นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือ เจ้าของมือนี้เนี่ยจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับมีเหตุให้ใช้จ่ายนะครับ โดยเฉพาะนะครับถ้ามองถึงเรื่องของหน้าตาในสังคมนะครับ การใช้ทรัพย์สินแสดงออกว่าเออฉันมีนะให้เป็นที่ยอมรับให้รู้เป็นที่รู้จักอะไรเนี้ย อาจจะมีเหตุให้ต้องใช้เยอะนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เจ้าของมือนี้ได้ไปลงทุนหุ้นหุ้นส่วนทำธุรกิจหรือว่า ได้ไป ค้ำประกันได้ไป ให้ยืมเงินหรือว่าไปช่วยเหลืออะไรแบบนี้ โดยส่วนใหญ่ถ้าทำแล้วนะครับก็มักจะมีปัญหาตามมาอยู่เสมอ อันนี้ก็คือเส้นที่น่าสนใจในมือนี้นะ ต่อไปนะครับเราก็จะไปตอบคำถามนะครับ ซึ่งคำถามแรกเนาะก็จะถามว่า ในบั้นปลายนะครับ จะมีกินมีใช้อ่ามีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีกินมีใช้สบายไหม เรามองในพื้นฐานมือเนาะก็จะเห็นว่าก็บอกนะครับว่ามือเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆในสังคมนะครับ ไม่ได้ลำบากแน่นอน เราก็ลองไปดูจุดอายุซิปัจจุบันเนี่ยหกสิบแปด หกสิบแปดก็ถือว่าบั้นปลายแล้วเนาะ หกสิบเกษียณหกสิบแปดก็คือน่าจะอยู่ในช่วงของบั้นปลายแล้วนะ ในช่วงหกสิบแปดนะครับถ้าเรามาดูกันนะ ตัวของเส้นอาทิตย์เนี่ยไม่มีตัวเส้นมาสัมผัสเกณฑ์อายุนะครับเพราะฉะนั้น มองถึงว่าการพัฒนาการก้าวหน้าก็คงจะไม่แล้วคงจะชะลอแล้วเรื่องของการเงินก็บอกว่ามีเงินกินใช้นะครับมีเส้นวาสนามาสัมผัสอยู่แม้ว่าจะตกช่องหมดเปลืองก็ตาม ตรงนี้ก็บอกว่ามีเงินกินใช้อยู่ นะ ต่อไปลองไปดูเส้นชีวิตนะครับบั้นปลายจะเป็นไงสะดวกสบายไหมนะ เส้นชีวิตนะสังเกตนะครับ ก็จะมีเส้นต่อๆลงมาตรงนี้อ่า จังหวะที่เส้นต่อตรงนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะมีเส้นนะ ตรงนี้เส้นมาตัดขวางอยู่ เพราะฉะนั้น ก็บอกได้ว่านะครับ การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตเนี่ย มันก็อาจจะมีการติดขัดบ้างนะ อาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าสุขภาพก็แล้วแต่นะครับ แต่บอกว่ามัน ไม่ได้สบาย ไม่ได้สบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก อ่า คำถามที่ข้อที่สองครับ จะมีโชคลาภไหมนะ ช่วงอายุ หกสิบแปด เอาจริงๆถามจะมีโชคลาภไหม เส้นอาทิตย์ไม่มีหนึ่งนะครับ เส้นวาสนาเห็นนะครับ อ่า แม้จะมีเส้นซ้อนๆอยู่ อันนี้ก็มองได้ว่าก็พอมีโอกาสนะ แต่ว่านะครับ เส้นที่มาสัมผัสขนานกันพวกนี้ตกช่องหมดเปลืองหมด ถ้าจะไปลงทุนอะไรพวกนี้โอกาสที่จะได้มันก็น้อย ส่วนใหญ่ก็จะหมดเปลืองไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองโดยพื้นฐานมือเนี่ยก็บอกว่าไม่น่าจะมีครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะถามว่า จะเริ่มต้น ลงทุนทำธุรกิจดีไหม อยากจะทำธุรกิจอ่าจะเริ่มต้นลงมือทำดีไหมนะครับ อ่า ช่วง หกสิบแปด นะ อย่างที่บอกนะ เส้นอาทิตย์ไม่มีเข้ามาสัมผัสในเกณฑ์อายุ เส้นวาสนานะครับ แม้จะมีแต่ก็ตกช่องหมดเปลืองนะครับ รวมไปถึง เส้นชีวิตเองนะ ก็บอกว่าช่วงนี้มันไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ มันก็อาจจะมีอะไรเข้ามาบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าจะลงมือทำจริงๆ ก็มองได้ว่า หนึ่ง ความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จเนี่ยมีน้อยนะครับ ไม่สัมผัสเส้นอาทิตย์ สอง รายได้อาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่ก็จ่ายออกไปเหลือเก็บน้อย อ่า สามนะครับ ถ้าเกิดทำจริงเนี่ยความวุ่นวายมันก็จะเพิ่มเข้ามาอีกในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นถ้ามองตามเกณฑ์ของลายมือก็ไม่ดีกว่าเนาะ โอเค นอกจากนี้เองนะ เราจะดูจักรราศีเสริมเข้าไปนะครับว่าเราเห็นอะไรบ้าง สำหรับจักรราศีในมือนี้ อ่า สิ่งที่เห็นนะครับในมือนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงดาวศุกร์เสวยพุธแทรกเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักน้ำหนักดาวก็จะเป็นช่วงของดาวศุกร์และดาวพุธนะครับ ซึ่งศุกร์และพุธเนี่ยเขามาอยู่ในภพอริ คำว่าอริเนี่ยหมายถึงอุปสรรคปัญหาที่พบเจอนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงอายุนี้นะครับ ตั้งแต่ หกสิบเจ็ด ถึง เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ก็มักจะมีปัญหาเป็นน้ำหนักหลักๆที่มีในชีวิตนะ เรียกได้ว่ามันมีปัญหาหรือว่ามีเหตุ คับข้องใจได้ง่ายอ่ามีเหตุมากระทบได้ง่ายนั่นเอง นอกจากนี้นะครับเราก็จะไปสรุปนะ สรุปข้อมูลออกมา ได้ความว่า เรื่องของกิจการ งานนะครับ งานกิจการสิ่งที่อยากทำนะ โดยพื้นฐานดวงเองเป็นคนที่ โดยพื้นฐานชีวิตนะครับ บอกถึงเรื่องของการงานมีอะไรที่เหมาะสมกับ ดวงนี้บ้างนะครับ ดวงที่เหมาะสมนะ จากการดูรายละเอียดต่างๆแล้ว สิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยจะมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของ โอกาสในการสร้างรายได้นะ โอกาสที่จะเป็นที่รู้จักได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำงานดาวเสาร์ก็ถือว่ามีโอกาสมากที่สุด ในนิยามนะครับของอาชีพดาวเสาร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ วัสดุก่อสร้างก็ได้ที่ดินงานไม้นะครับ ต้นไม้งานไม้เฟอร์นิเจอร์ หรือว่า งานเกษตรนะครับ พวกขายอุปกรณ์เกษตร หรือว่าไปเป็นเกษตรกรอะไรพวกนี้ รวมไปถึงนะครับ งานที่ต้องใช้แรงต่างๆ อย่างเช่นกรรมกรแบกหามก็ได้เช่นกัน อันนี้ ก็คือแนวทางนะ เราสามารถ ทำอะไรก็ได้ในแนวแนวเนี้ยประมาณนี้ ซึ่ง ถ้านะครับ ถ้าอยากจะทำนะ เกี่ยวกับขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ถือว่าทำได้นะ อ่า อันนี้เป็นแนวทางอาชีพเนาะ แต่ว่านะครับ ถามถึงงานที่อยากจะทำนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ในช่วงเนี้ย ดาวศุกร์เสวยพุธแทรก เพราะฉะนั้น หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหกสิบแปด ปี ภาพรวมเนี่ยจะมีปัญหาและอุปสรรคนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะ และการสื่อสาร เพราะฉะนั้น ถ้าจะมองเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจใหม่ดีไหมนะ ก็มองว่า อายุก็เยอะเนาะ จะไปเริ่มจะไปทำอะไรก็ลำบาก แล้วก็ จะยังอยู่ในสภาวะช่วงอายุที่เหมือนกับดวงมัน ไม่ได้ขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตก แต่ว่าทำอะไรแล้วมันลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำก็จะดีกว่านะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับ โดยพื้นดวงเองนะ ในภพลาภะเองนะครับ ก็ไม่ได้มีดาวนะที่เด่น อ่าภพลาภะนะครับ ไม่มีดาวเลย พุธเป็นเจ้าเรือน แล้วก็ ดาวพุธไปอยู่ในภพอริอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็บอกเลยว่า ไม่มีนะครับ ไม่มีโดยพื้นฐานอยู่แล้ว อ่า แล้วก็ข้อแรกก็คือบั้นปลายชีวิตจะสบายไหม มีทรัพย์สินเงินทองหรือเปล่านะ เราก็สามารถดูได้จากดาวประจำตัวนะครับ ก็คือเรื่องของการเงินหากินใช้เนี่ยก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินเก็บเงินออมเงินลงทุนนะครับ ก็พอมี เงินใช้จ่ายเพื่อซื้อหาความสุขเนี่ยอาจจะมีมีมีบ้างนะครับ แต่ถ้าใช้เยอะเนี่ยไม่ได้นะ เดี๋ยวจะมีปัญหา หลักทรัพย์หลักฐานอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้ามองตามนี้นะ ก็มองได้ว่าบั้นปลายใช้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างสบายนะไม่ลำบาก แต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็มที่อย่างที่หวังนะ เหมือนกับว่าหาความสุขอย่างเต็มที่เนี่ยไม่นะ ก็คือใช้ชีวิตแบบปกติไม่ฟุ่มเฟือยหรูหราอย่างเงี้ยอยู่ได้ โอเคเนาะสำหรับ ดวงนี้นะครับ ทั้งลายมือทั้งดวงจากราศีเนี่ยของผู้ชายอายุหกสิบแปด ปีก็จะจบแล้วนะครับ ก็หวังนะว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ดีๆนะครับ จากหลักการในการดูการพิจารณาต่างๆเนาะเป็นแนวทางในการศึกษา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ รวมถึงอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับลายมือจะได้มา รับชมเนาะศึกษากัน สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ